ฟังลำสะก้อนเนาะแม่เนาะ อาลานี่ปีเลยแก้มเจ้าเปลี่ยนเลียน เปลี่ยนลีแก้มผู้ฟังก็เป็นสีปีลีน แก้มผู้สาวหน้าหานรุ่นหัวปีก็เป็นปีลีน ให้จำเอาสาพีในล้านน้อยนากวินบ่ผู้ดี บ่ผู้งามเชิญทำหาซื้อเสียงในล้านน้อยหมอลำสาออกปากว่าก่อนลำ บัดที่นี่เบาในล้านนี่เกิดอยู่ใสบัดที่แม่ เบาในล้านนี่เกิดอยู่บ้านหนองบัวทองตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคาม ว่าเพื่อนคนกะโลบล่างกะพ่อใส่ได้อยู่ดอกแม่ ว่าเพื่อนคนกะโลบล่างงามคำนี่คันเว้าเพื่อนล่ำบอกเคยหนีนาคนบอกเคยตนหันหนีว่าผู้ใดล่ำเด็ดว่าผู้ใดล่ำดีเชิญไปจ้างมาใส่ เบิ่งล้อง ดู โอ้ ละนอ แม่เฒ่าหมอลำนีลานเออ เนี่ยแม่ไล่ดอกนั่งอยู่หน้าหานกับแม่นพ่อถ้าเป็นสาวเจ้าบอยู่เด้นี่ เอาละฮะนี่ยกที่สองต่อรองกันเข้ามาเพิ่นบาตอกกับตอกแนวใดก็บ่ห้ามดอกท่านผู้ฟังเขากับน้ำบ่แสบก็ต้องกินฝนตกลิ้นไทยหน้าเดือนเก่าล่ำนี่เพิ่นบ่ให้เว้าความเก่ามันสิเล่าผิดกันเราใส่แก้วหรือว่าเราใส่ขันไว้โดนมันจืดเพิ่นว่าคนตามืดส่องบ่เห็นหนเพิ่นละว่าบ่าเขามนสิไหลกันกำแชเพิ่นละว่าโจรกำแจนกำเจเป็นของธรรมดาละผู้เถิดนาพระดำสิ่งลำเชงเอาเจ้าออกประกันลำทุกทาได้ทุกทากันลำทำเพลงสกเป็นนักเลงในสมองกากันฟังอัตสื่อเนียนลำสิทธิ์ตนอ่านจันเรียนลำบ่ท่านนั้นพอไปพรชัยเดี๋ยวนี้ละผมบ่ท่านใหญ่เรียนอยู่มีเสาก่อนจะได้ทองเอาผสมหรือสมสาบานดอนทาบ้านเก่าของฉันนักปราบพันคนมาคู่เขาเสียงมันโลดทางเจ้าหอนได้มันดีสิมักตู่วันที่เลือนลำก่อนศาสตร์ลำแข็งก่อนลำแข็งบาดเป็นบักเป็นตอนเสียงมาลดทางก่อนมักเกินเล็กคมมักตื้อถึงตื้อลุมตื้อไก่ตื้อไก่มักแนวใดให้บอกมันอย่าจงมักมักแนวใดให้บอกมันอย่าจงนี่ละลูกเดี่ยวทงบันทานาเพียงสิแกงบันแข็งแสงก็ลำขาเองก่อนสี่พันดอนแม่นสับเตยมาเลยเลยเชิญลองจะก่อนนานทองลำไทยกูสู่แนว ลำนั้นละลำนั่นเหลววัดเกี่ยวกับเมียนนายลำลาวซับไทยก็เตอละต่อยลำอ่อยซ้ำซ้ำใส่สอบโลวัตบตีนต่อยลองแขนน้อยลองแขนน้อยลำหมูสินใสหรือสีโอไรไรบังไฟเต่าเสียงกระลำเธอถึงพีฝ่าลำทาพีเสียงแบบลำพื้นก็เลยแบบลำเลียงไหลแก้วนำมาพญาหน่อยติงลมลำเตยโคงลำพมากะลำกาตอมไห้ยังสินทำบอลได้ฝันพอแกงคนลำอุ้มบนอำเภอเขียงลำเพียงขับเงินเติมเงินในซ้ำลำได้จังจันเสียงเนียนลันนี่มาดังจันจันเสียงเนียนลันนี่มาดังจันจากลมเป่ามีบนลำบนเพลงซับขยับไล่ฟอนเด็กเด็กขอนก็ฟาละก่อนพระสิกรรมเด็กเด็กไผ่ลูกไส้เมสนันยักหันจันจากบ้านล้อรถยนต์บ่ท่านโดนบ่ท่านโดนจังว่านอลำใดฮัดไว้ไว้เรียนมาใหม่ไม่อาจารย์ไงพงขาผู้สอนเบาทองเอาผู้สอนเบาทองเอา เอาบัดทีนี้ยกที่สองต่อร่องกันเข้ามาเออฟังลำไปเน่เนาะอีแม่เนาะฟังลำไปน้ำฟังเพลงไปพร้อมฟังลำเร็วฟังเพลงซ้ำตืมใหม่มันซึมเยอะรวยคือน้ำแม่นบ่อซ้ายบัดทีนี้ยกที่สองต่อร่องกันเข้ามา มีแนวใดกับเพลงไล่ไล่เพีย บัดที่นี่มือสิบนิ้วตัวกับผมเองขอน้อมนมัสการพระเถรานุพระเถระเจ้าทุกรูปทุกองค์เด้อที่เป็นประธานไฟสงฆ์ ต่อร่องกันเข้ามาขอไหวพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพหรือพี่เจ้าภาพเออและแขกผู้มีเกียรติสุขูสุคนนมและสาวดาวและเดือนหน่อยนูเพื่อเมื่อนมองว่ากะดีเออชาวบ้านน้องตราดบ้านไก่บ้านไก่บ้านไทยบ้านเล่ามิตรที่แกนแฟนที่รักว่ากะดีขอกราบไว้สะก่อนเด้อแม่เด้อไว้ไว้เพื่อหยังวัดที่แม่ ไว้ไว้เพื่อเพียเมตตาจิตตาใจเด้อแม่เด้อบัดหาสลังพังพาด บัดหาบ่ถูกหูพ่อหูแม่หูพี่หูน้องไปบ้านไหนก็กะซาวาซาวาดอกบักนี้ลั่นแต่ว่ามาบ้านเฮาจักสิเป็นซาลาหรือสิเป็นเซเว อีแม่ ลำลังมือขั้นเสียงดีไพเราะผู้ฟังอากาน้ำจางอีพ่อเอ๋ยลำลังมือเสียงจางแค้นบ่เถือกหอดมือเศร้าศรัทธาเจ้าหอดบ่ทาม เจ้าของฟังเจ้าของเพราะอยากน้ำตาเตะแต่ว่าไทยแขกเพราะอยากใหญ่บ้านนี้จังสันนี่ก็มีเมื่อนี่บุญลายสายเงาบุญหอดยอดเกลียวหมอลำในลั่นหน่อยลงบนกับน้องพนิดาเสียงเรไรมีโอกาสมาเสพส่องสลองงานในมันมวนส่วนหมู่บวกเพนน้องมากินเลี้ยงว่าความการ ว่าพื้นหมอลำ บุญบ่ถึงจะคนบุญถึงตะบักในลั่นก็อีพนิดา ดีกว่านี้ก็มีแมันบ่แม่หมอลำซัวกว่านี้ก็มีแต่ว่าเพิ่นมาเอาคูนี้โดยตรงพะนะเออจ้างจดจ่อวางพอดีไปซอยการซอยงานเพิ่นว่าสิเปลี่ยนลำเพิ่นว่าเศร้าเปลี่ยนลำจังเห็นกวางมายำมังบัดว่าเขาเขินเล่าคอยเห็นเจ้า ว่าเทียนเดียว ดอกกระเจียวสีแลนจังถือแพ้ เข้ามามา มาพ่อพี่น้องบ้านไกลมาพ่อพี่น้องบ้านไกลว่าใจคอยเหมือนซื่นสม โอ้ยอย่าเอ้ย โอ้ยหนอโอ้ยนาน นอ นอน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  เพราะฉะนั้นแล้วขอกราบขอไว้ไว้สักก่อน ปากหมอลำมันปากกบปากเขียดปากบ่ละเอียดกับแม่นปากหมอลำเด้อแม่เด้อปากได้เงินได้คำกับแม่นปากหมอลำคือเก่าข้อจังสีอาจสิแหบสิแหงแน่เออวังเว้นแม่นลำอยู่บ้านล้อบ้านเจ้าของบ้านน้องกลางดงเออเมื่อคืนแม่นอยู่ว่าปีวังเว้นเบ็ดใส่น้องกลางดงแรงนี่กับมานี่นั่นละเออมาซอยกันซอยงานบัดห้าสลังพังพาดสีตีนยอมพาดนักปาดยองรมหมทำยอมเถือกบวงโอ้ยบักเท่ายอมเป็นไทย บัดที่นี่ บางคนอาจจะสงสัยบ่เคยยินซื้อยินเสียงจักเทีย บักน้อยๆยืนย้อนแยะๆอยู่นี่นี่แม่นไผพะนะเอออีแม่เจ้าภาพก็สงสัยบ่เคยได้ยินซื้อยินเสียงจักเทียครับผม โอ้เนาะจะแม่นขีดหูว่าหมอลำอยากขนมเนาะ บ้านหาบ่เคยยินซื้อยินเสียงจักเทีย บ้านอยู่อุนอนบ้านฝังใส่แฮมบ้านเพใส่บือบ้านพื้ผาอ้อมบ้านตอมผาชีบ้านตีผาเหี่ยวของหมอลำนี่อยู่ใสเออเกิดอยู่บ้านหนองบัวทองตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามอันนี้เว้าไปตามทำข่าวทำข่าว มวลล่ามันเป็นคนมหาตัวเม มหาเปวาไง ข้ามเปวาเล่ พวกโมนี่มันทั้งไงทั้งแหล่เดี๋ยวเนี่ยเออมาล้ำอยู่เนี่ย <laughs> อย่าประมาทเด้อพนาวา เออบอกเคยยินชื่อยินเสียงหมอลำในลั่นหน่อยลมบนเป็นหมอลำไม่ไม่กะไม่แท้ๆเลี้ยนเลี้ยวจังคอยมาเปรียบใส่ไก่กะแมนไก่คว่ำขันเปรียบใส่ขั้นกะแมนฟันผู้เฒ่าเขี้ยวอันใดกะบอกเขามันถึงโยกถึงคอนเออขอไหวไว้สะกอนเป็นหมอลำหน่อยคันเปรียบใส่อีหยังวัตีพ่อเจ้าภาพคันเปรียบใส่หมอยซุปกำลังปงนั่นไหมเออรุ่นนี้ไหม เพราะฉะนั้นแล้วคอยเป็นคอยไปฟังสบายสบายตามสไตล์หมอลำนิรันดร์ บาดนี้ผู้ลังคนอาจสิสงสัย ลูกเมียเฟี้ยขางนี่แล้วไปบ่ เป็นโสดโสดอยู่แต่ว่าหักบ่ซิ่ง บ่มีดอกลูกเมียเฟี้ยขางกับบ่มีปอดอ้อยซ้อยเสมออ้อยตังกอกาบกับบ่ฮอนอหน่อยกับบ่ซ้อนจังบ่สุสีซ้อนของข่อยกับบ่มีจังบ่ปอดอีหลีปอดอินจังวาน บัดที่นี่วังหันนั่งแต่งหน้าอยู่หลังหันวังแรงนี่อีแม่มีผู้หญิงผู้หนึ่งยังเข้ามาถามเออผู้สวยๆกว่ามูดอก ละ ครับผมสันดอกตัวได้จักปีแล้วสันดอกได้ยี่สิบกว่าสันดอก ตัวได้ลูกได้เมียไปพนาวาห่วย ขันใหญ่ปานนี้เนี่ยบอกก้อยสี่คนนะมันพ่อผูกข้อไตแล้วได้แมนบอ เออสิเว้าประวัติสู่ฟัง เป็นพ่อห้างตัวเม พ่อห้างน้อยเด้นี่ เป็นพ่อห้าง เอาเมียมาแล้วสองคน เออบ่ซ้ำเมียดอกซ้ำผู้สาวปลาเบิดเอาคนที่หนึ่งกับปะ เอาคนที่สองกับปาได้แม่เจ้าภาพปลาเบิดทั้งสองคนเป็นอย่างจังค่อยได้ปลาวัดที่แม่ ห่างที่หนึ่งห่างดอกกระเจียว บ่าวในลันตีว่าเมียหญิงเขี้ยวก็เลยเป็นพอห่างเมียบ่จงใจสั่ง นำกันเลยห่างปล่อยโอ้ ยได้เป็นบ่าวดอกซ้ำน้อยมาลำลองหยอกผู้สลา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 ว นี่ห่างที่หนึ่ง มาที่นี่บ่ท่านโดนเอาอีกซองลองซองลองน้ำกัน เอาอีกกับปลาอีกได้อีแม่ ห่างที่สองห่างดอกแค่ฟอย บ่าวในลันตีว่าเมียยีหมอยก็เลยเป็นพ่อห่างเมียบ่จงใจสั่งเมียบ่จงใจสั่งนำกันเลยห่างเป่าเวลาโกยนอกขึ้นดาวเวลาโกยนอกขึ้นดาวย่านหมอยเกี่ยวมักไข่ห่ำว่าเด่นนอนเอ้ยโอ้ ย จักว่าไหลหึบ่ไหลก็ให้กลัวหางควาย บ่ยากไปยามในเด้อแม่เด้อบ้านหมอลำนิรันดร์อุดมสมบูรณ์อยู่ดอกปีนี้เออปลาซิวตัวทอแขนนี่อีแม่เอ๋ยขันไปทั้งพุ่นอยากกินกุ้งบ่ต้องเอาหาวิงจับแม่ยิงหัวย่องหมดลงในน้ำย่านแต่หำกันขึ้นเอาหัวขึ้นมา สลาลาลาลำ ครับครับเดี๋ยวสิเตย เดี๋ยวให้ลาล่ำก่อนอืมข้าวเดี๋ยวสิเตยอยู่มาเตยพามาลำขวัญพี่ขอชักชวนน้องยาง เดี๋ยว นี่เตย ให้ลำจะก่อยในแม่เนาะจะสีเขียวเตยละแม่ฟังจากหน่อยก่อน อุ้ยเจ้าหน่อยนี่เดี๋ยวเด้ออันคุณพี่ เอาเพลงไหน โอ้ครับผมมักเตยอีเดี๋ยวเด้อเดี๋ยวเด้อ ครับครับ มามาเอาอยู่เงินสิเตยให้เดี๋ยวนี้ ครับผมได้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  คอยมาเห็นเธอที่ไรหัวใจมันยง มีแต่จะมงอากินเหล้าแต่เช้ายันค่ำ เห็นรูปเห็นชงสมยงผิดหูผิดตาหน้าองค์โกขาคอยฮักแก้วตาคอยฮักจริงจัง เจ้าลองว่าคอยสิบเท่า บ่ให้อยากเด้าจังใดคอยมักลายถ้าได้เป็นเมียจะลูกจะคำจะจับจะบาย ถ้าได้เป็นเมียจะลูกจะคำจะจับจะบายเพราะว่าสีสีไปเอาสีไปโลดเอาสีไข่โลดควาย เดี๋ยวโอ้ยใจ เย็นเย็นใบลุ้น สักครู่ เอาเลยติพอ อย่าเฝ้า ว่าฮอดใส่ลาว่างหัน อืมกะแมนคักนอฮอดนี้หมอยติว่างหัน ครับผม โอ้ฟังพาเบิดมือติโอ้กะหย้อนแหละแม่ ครับครับเต้ยเดี๋ยวนี้ครับผมครับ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  ฮอดใส่ลาว่างหัน ฮอดฮีหมอยติ เอาหยังเกาะเอาเต้ยติ เอาหันนี้เอาอย่างเอาบอกกะลูกไผ่นอขึ้นมาสวยเทละนางมางามเทละน้องเทละน้องมีแฟนแล้วไปมีไปแล้วมีแฟนแล้วไปมีไปแล้วมีแฟนแล้วไปเอาไม่คนรอซ้ำอายเอาได้บ่ละนางเอาเต้ยเอา บ่ยาก มักเต้ยกะเต้ยมักล่ำกะล่ำ <laughs> ชุดยอดเลยเจ้าใจแม่นฟังล่ำเปลี่ยนเนาะข่อยยอมรับเลย ยึกเข้าไปคาในคานนอกยึกเข้าไปคาในคานนอกเงินเดือนออกกระบอกเหลียพ่อแดงค่าเขาค่าแกงค่ากินค่านี่ค่ากินน้ำเป๊ปซี่เบิร์ดจอยเอาขึ้นมาได้ละหางเคียงเฮา เป๊ปซี่ตี <laughs> ฟังพาเบิดมือเห็นบ่มือนี่ครับผมครับ เอาขอไว้ซะเด้อมาสิ จับจับจับ เอาซิงซิงซิงเอาซิงซิงซิงเด้งเข้าไปซิงเข้าไปเด็กเข้าไปแม่เท่าคอยเออเออ จับจับ เข้มเอ้ยเข้มเตรียมโตหลดเด้อเข้มเอ้ย ตาคุณแม่คนสวยขอให้สวยนะสวยๆยิ่งๆขึ้นไปเด้อแม่เด้อ เอาแบบนี้ลูกย้อนบ่พอ เดี๋ยวจัดให้ บ่ต้องล้ำหัวมันมือนี่ทื่นลูกเดียว เอาหันนี้ฟังเสียงหยังฟังเสียงหยังฟังเสียงยาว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 เด้อลงเด้อเด้อลงเด้อเด้อลงเด้อกะเด้อเด้อลงเด้อเอาวัยรุ่นอยู่ไหนวัยรุ่น เด็กมันละมาฟังหมอลำยาวลำยาวเดินตีแห้งเจ้าแห้งเจ้าสาวเท่าเสียกัน บัดนี้นั่นฟังเบิงศรัทธาบัดนี้นั่นฟังเบิงศรัทธาในรันหมอลำเงาก่อนลำสิ่งยกสัตว์ถึงได้ละแม่นพร้อมลงพร้อมลงคนลงเต็มใจลำนันเด้อนันนานันนาลำนันเด้อนันเด้อนันเด้อลำเด้อแม่ว่าสาว่าไว้จังว่าสีได้ละแม่นโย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 น โยนโยนโยนมาสิ่งใส่กันยกนี่นั่นนี่นั่นอะไรไปยกให้เถอะยกนี่นั่นนี่นั่นนี่นั่นอะไรไปยกให้ถือปกปกปังงาผ้ากันเห็ดนะกันเห็ดของใหญ่ริมห่านงานของเจ้าสัทธาเกินมวลสันนันได้ผู้สาวซ้ำน้อยซ้ำน้อยมาสิ่งใส่